กับงานเพลงรำลึกถึงครู หัวใจคุณพ่อโจยมนินทร์ ขอเสียง เอฟ ซี ที่คิดฮอดสาวน้อยนะครับ หัวใจคิดฮอดครับ บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอดแลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้า นาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญ หากพี่นั้นโทรมา เห็นใจพี่หน่อย บอกคอยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็มีสิ เบอร์โทรที่ทำงาน เคยให้ทำหา หรือยัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีไผซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้าแต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีวัน ให้ชีวิตมีแรงใจ อย่าคุยนานนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้ นะ เลิกงานสิโทรหา ไหม บ่มี เอียง ขอฟังเสียงแต่แรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำคือ ด้วยความหักด้วยความคิดฮอดครับ หยิบยื่นผลงานเพลงของพี่แดงชินกรครับหัวใจคิดฮอด หักแพงแบ่งปันกันครับ อย่าคุยนานนะ ดอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้ นะ เลิกงานสิโทรหา บ่มี เอียง ขอฟังเสียงแต่แรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำคือฮอ เสียงเสียงเสียง ดีใจครับ ดีใจอีหลีครับพี่น้องครับแฟนๆครับ โอ้อุ่นอีหลีครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนๆทุกๆคนนะครับทุกๆกำลังใจเลย นะครับโอ้ดีใจหลาย นะครับแฟนๆสาวน้อยแห้งสุขุสุขคนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่สำคัญเลยครับเพราะว่าจะเป็นว่าจะเป็นต้องออกมาได้มาพอให้น้องโจครับมีแค่กำลังใจนะครับแล้วก็ส่งแค่นะครับรอยยิ้มเสียงปรบมือนะครับส่งมาหอดจับมาถึงบนเวที
วันนี้เป็นวันที่
นะครับ
ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เวียนบรรจบครบงานอีกครั้งหนึ่ง บนเวทีแห่งนี้ครับกับผู้บริหารหนุ่มมาดกู้ โจยมนินทร์
โอ้พ่อถือว่าหักเลยป่ะ
เอาเรียนเชิญทุกคนขึ้นบนเวที แล้วมาร่วมกันร้องเพลงนี้ครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เนื่องในวันครบรอบวันเกิดเข้าปีที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับ
สองห้าสองหกครับปีลุงโจเกิดครับ
นี่ นับกับปีที่ สี่สิบ ทุกคนนะครับเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกคนนะครับขึ้นสู่บนเวที ร่วมอวยพรวันเกิดนะครับให้กับลูกไส้หลาพระเยสงกรานต์แม่สุภา
โอ้มาเหมือนเลย
อย่าไห้นะแม่เจ้าอย่าไห้ลูกไส้หลาเด้อ
คุณหลักผู้ใหญ่ครับ มือนี้นะครับผู้ให้ชีวิตของวงการบันเทิงผมอีกหนึ่งคนครับทำให้ผมมีวันนี้จากวันมาถึงวันนี้ครับไอ้เพชรสหรัฐครับพูดแต่งเพลงจบแบบเท่ๆครับ ติดต่อยากก็พอผมอีกติดต่อยากก็พอสุทินเรียนผู้ดีละ โทรหาบ่ให้หลับจะเทียอยู่ต่างประเทศ มื่อนี้ดีใจครับมื่อนี้ขอบคุณที่บ้านอ่อนซ้อนอีสานครับหนึ่งร้อยบาทจากกทมครับ หนึ่งร้อยบาทจากกำนันของบุรีรัมย์พร้อมที่ใหญ่อีสานใต้นะคอมครับหนึ่งร้อยบาทในรถตู้ครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยบาทจากพี่น้องชัยภูมิอีกครับ ครับขอบคุณออนซ่อมเลยครับ ดีใจครับที่ขาดอะไรเลยผมขอบคุณลูกทีมผมทุกๆคน นะครับลูกทีมผมเก่งมากลูกเรือผมสู้มาด้วยกันจากมือพิษจากมือเปิดฤดูกาลจนมาหอดปิดฤดูกาลผมเบยทีมเพชรผมลูกทีมสาวน้อยแรกทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับจากจากพี่บอยพี่แอนนะครับบอยพี่อาร์ตนะครับเรียนเชิญนะครับมอบของขวัญให้กับบอสโจ
ที่ขาดไม่ได้วันนี้พี่ดิวเทียพัฒน์ครับ มาเซอร์ไพรส์มากเลยครับเซอร์ไพรส์มากเลยมาจากไหนนี่วันนี้โอ้พี่ดิวเซอร์ไพรส์
นำมาเบิ่งกันได้เป็นเจ้าภาพ
ก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาวันเกิดพี่โจแล้วก็หนังภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับไคออนะครับก็ฝาก แฟนคลับชาวไทยด้วยนะครับแล้วก็ดิวมีเซอร์ไพรส์นะครับจริงๆแล้วดิวจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้นานแล้วครับแต่ว่าวันไหนเดี๋ยวดิวบอกนะครับ บัตรฟรีแน่นอนครับ วันเกิดพี่โจปีนี้นะครับดิวก็ขอให้พี่โจมีความสุขมากๆนะครับประสบความสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆด้านนะครับพี่ชายคนนี้ก็ดิวเดินทางมาไกลแต่หัวใจก็ยังอยู่ที่เพชรบ้านแพงวันนี้นะครับ พรุ่งนี้พี่โจจะทำอะไรครับ
พรุ่งนี้จะพาทำบุญเจ็ดโมงเช้านี้เตยล่าเสร็จแต่สำหรับพี่น้องไปร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำวัดที่วัดโนนออกแก้วครับ
ไปสร้างห้องน้ำที่วัดใช่ไหมครับงั้นวันนี้ดิวขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับพรุ่งนี้ไปร่วมสร้างห้องน้ำวัดด้วยกันแต่ว่าวันนี้ดิวมาในฐานะ น้องชายตัวน้อยๆคนนี้นะครับขอร่วมบุญหนึ่งแสนบาทครับ นักบุญทุนส่วนตัวครับ อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับถ้าเมื่อหนึ่งวันหนึ่งเราสำเร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มอบให้กับสังคมมอบให้กับคนรอบข้างนะครับมอบให้กับคนที่เขาแบบยังไม่ประสบความสำเร็จให้เขามีรอยยิ้มสู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พี่ๆน้องๆนะครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยพี่ดิว